Mew Channel สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Mew Channel กันอีกแล้ว Mew Story กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กับในรายการ Mew เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาทำแพนเค้กค่ะ จะมาลองทำเนาะดูซิว่ามิวจะทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยก่อนเดี๋ยวดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเดี๋ยวดีกว่านะคะ ก็คือชามแก้วที่ตีน้ำส้มสายชู แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันค่ะ แล้วก็นมข้นหวาน ช้อน กลิ่นวานิลา เกลือ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นผงฟู แล้วก็จะมีน้ำตาล นม แล้วก็ไข่ไก่2 ฟองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมิวขอเอา อุปกรณ์พวกนี้นะคะ ออกไปก่อน โอเคนะคะ อย่างแรกเลยนะคะมิวก็จะเอานมโรงเรียนนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ200 ml นะคะ 1 กล่องหรือ200 ml ก็ตามใจนะคะ ชื่อ200 ml แค่นิดเดียวเองทุกคน ได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะทุกคน นี่นะคะครึ่งช้อน ชา โอ้โห ได้กลิ่นเลย ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะทุกคน คนแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เรานะคะก็จะทิ้งไว้สักประมาณก่อนจะเสร็จนะคะ ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาทำส่วนผสมของแป้งกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เอาชามมานะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะ ตอกไข่นะคะ2 ฟองด้วยกันค่ะ โอเค โอ้โห กระเด็นมาก กระเด็น โอ้โห มิวล้างมือแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งฟองนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเรานะคะก็จะตีให้เข้ากันค่ะ โอเคตีให้เข้ากันแล้วนะคะ เรานะคะก็จะใส่แป้งสาลีค่ะอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปนะคะ130 กรัมค่ะทุกคน เรานะคะกะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หกแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็เรานะคะก็จะคนค่ะทุกคน ไม่ต้องก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแล้วก็ต่อไปนะคะก็ เป็นน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะค่ะ 1ช้อนนะคะก็2ช้อนค่ะ ก็คนนะคะ โอเคนะ มันก็จะเปลี่ยวๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นผงฟู1ช้อนโต๊ะค่ะ ไปเลย1ช้อนชา ค่ะ แล้วก็ ต่อไปนะคะเมลนะคะก็จะใส่เป็น น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อน เยอะมาก น้ำตาลทรายขาวนะคะทุกคน โอเค3ช้อนโต๊ะค่ะ 1ช้อน 2ช้อน ก็เรียบร้อย3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะมิวก็จะใส่เกลือ1หยิบมือนะคะ โอเคใส่ไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็กลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลา1ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะต้องใส่หอมดีค่ะ กลิ่นวานิลานะคะทุกคน1ช้อนโต๊ะค่ะ หอมมาก หอมวานิลาเลยทุกคน ก็ต่อไปนะคะมิวนะคะเราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ก็ต่อไปนะคะมิวก็จะใส่นมนะคะค่อยๆใส่ลงไป ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็เป็นวัตถุดิบเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ทำแพนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะเดี๋ยวไปทอดกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย ใช่ เดี๋ยวตานี้ มีตากล้องค่ะ ตากล้อง ก็เจ็บ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ กำลังทอดอยู่นะค เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อย แพนเค้กไหม้อะทุกคนเสียดายแย่เลยค่ะ แต่ก็กินได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ มันไหม้นิดนึงนะคะ แต่ก็กินได้อยู่นะ เดี๋ยวเรา ทอดอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ไปกันเลยอู้หน้าตาดูน่ากินนะคะ แต่รสชาติมันจะน่ากินไหมเนี่ย หน้าตาน่ากินแล้ว รสชาติต้องดีแน่ๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองพลิกดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ลองพลิกกันเลย อู้ได้เวลากินแล้วค่ะ ดูสิคะหน้าตาน่ากินจังเลย ดูทุกคนกิน น่าอร่อยชะมัดเลย เดี๋ยวมิวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ดูน้องๆกินกันสนุกสนานเลย เดี๋ยวมิวขอใส่นมให้มิวก่อนนะคะมิวเพราะว่ามิวจะกินเนาะถ้าไม่ใส่นมไม่อร่อยค่ะ ต้องใส่นมด้วย โอ้ ใส่ไปเยอะๆเลย ว้าว เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปกินข้างบนกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมิวขอตัวกินก่อนนะคะ อร่อยมากเลย ว้าว น้ำลายไหลเลยทุกคน ว้าว อร่อยมาก เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห โชว์นิ้วโป้งด้วย โอ้โห อร่อยแน่นอนเลย น่าจะอร่อยนั้นค่ะเนี่ย พูดแล้วน้ำลายไหล ว้าว โชว์ด้วย บ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆจากมิวค่ะ บ๊ายบาย